ร่วมกันขับเคลื่อนงานของบวร คือบ้านวัดโรงเรียนราชการร่วมกันเสมอมา ซึ่งที่ผ่านมาคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย โดยพระอาจารย์
ธรรมยาตราในวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบหก มกราคม ท่านจะย่างก้าวย่างแก้วเดินธรรมยาตราออกจาก โรงเรียนสามัคคีราช
โลกนะครับได้ร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กีฬาข้าวของเครื่องใช้จำเป็นนะครับหรือแม้กระทั่งของชิ้นใหญ่ๆเคราะห์ให้เป็นสิริมงคลนะครับดังนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นวันมงคลวันดีนะครับที่ทุกท่านได้มีโอกาสมาร่วมก็ขอโอกาสต้อนรับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอโอกาสนะครับได้โบรชัวร์ตัวนี้เรื่องเจาะเวลาตามหาเด็กมหัศจรรย์ มีกิจกรรมการมอบของขวัญนะครับตอนนี้เวทีของขวัญด้านซ้ายด้านซ้ายมือผมเนี่ยนะครับถ้ามองไปเนี่ยด้านหลังเนี่ยเก็บของขวัญไว้หลายหมื่น
สงฆ์คือ ท่านพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายพร้อมด้วยคณะสงฆ์เดินทางมาถึงยังศูนย์กลางพิธีแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้น
นะคะ แล้ววันอาทิตย์อีกหนึ่งวันเบิ้ลให้นะคะ มาเที่ยวงานวันเด็กที่วัดพระธรรมกายนะคะ คูณสองสำหรับอำเภอคลองหลวงเลย ถ้าจัดชนกันก็เกรงว่าน้องๆจะเดินทางมาไม่ทัน
จัดมอบของขวัญให้กับ เด็กๆทั้งหลาย ที่มา อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอคลองหลวง ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ทางวัดได้จัดต่อเนื่องกันมาหลายปี ก็มีองค์กรองค์กรภาคีต่างๆ สองร้อย กว่าองค์กร ที่ นำสิ่งของเหล่านี้ของขวัญเด็กๆเหล่านี้ไปจัดสรรให้กับเด็กๆ เด็กๆซึ่ง อยู่ในพื้นที่ อำเภอคลองหลวงของเรานี้ และมีอุปนิสัยที่ดีถูกต้องด้วย สิ่งนั้นยังเป็นเรื่องหลักเสียกว่า เพราะฉะนั้น ความรู้ในทางโลกเนี่ยมันเหมือนดาบสองคม เด็ก สามารถเรียนรู้ได้ แต่ว่าการนำไปใช้นี่แหละคุณ
พระธรรมกายเองก็จัดมาเป็นปีที่เจ็ด เข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วอย่างที่ท่านนายอำเภอบอกนะครับว่าปีนี้อำเภอคลองหลวงของเรา
ครับ
สนุกคูณ
คุณองค์อาจโนตโคศกธนสิทธิ์จะช่วยจัดเตรียมพื้นที่
ครับ
ในการมอบพระของขวัญให้กับพวกเราทุกท่านนะครับ
ครับผม
โอ้นี้ขออนุญาตใช้งานคุณองค์อาจนะฮะยกเก้าอี้ยกโต๊ะ
ครับเนี่ยจะได้เป็นผู้มอบเป็นปฐมฤกษ์
ครับ
ครับซึ่งเมื่อสักครู่ท่านพระเมตตามอบไปแล้วนะ อ่ะ
ยืนได้เลยไหมครับ
ยืนได้เลยครับไม่ต้องนั่งครับยืนได้เลยนะครับ
ยืนได้รวดเร็วนะครับ
ยืน ครับเข้ามานะครับไหว้ซ้าย ขวาได้เลยครับ เข้าสู่พื้นที่การมอบของขวัญได้เลย
แล้วก็รอสักครู่ครับ
ครับ
รอสักครู่นะครับ หลังจากรับมอบเสร็จเรียบร้อย เชิญชวนอีกนิดนึงครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ยังไงครับ
ไปเยี่ยมชมทุ่งสวรรค์ตะวันฉายวัดพระธรรมกายครับ
โอ้โห สวยงามเป็นสวนดอกไม้ในอำเภอคลองหลวงที่ดัง
ไปบิดาโมสัพพุริโสโเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เรียนเชิญครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ
ช่วยไปประจำพื้นที่ของขวัญ ในองค์กรของท่าน
ท่านลงทะเบียนมาก็จะได้รับ
ครับ
ป้ายหมายเลขที่ใช่ไหม
ครับขวัญ
ครับ
มอบของขวัญสนับสนุนการจัดงานเสร็จแล้ว ก่อนกลับครับทีมงาน
มีอะไรครับ มีข้าวกล่องด้วย
จากรับจักรยานแล้วก็ ครับเอหกโรงเรียนไหนครับ
อ่าท่านใดได้รับหมายเลขพยัญชนะ เอ หก อ่าถ้าไม่มารับ ภายในวันนี้
ครับ
จะขออนุญาต
แต่ละองค์กร
ยืนประจำที่
ตอนนี้ยืนประจำที่
ครับผม
ส่งตัวแทนมารับจักรยานครับ
เป็นท่านแรกก่อน
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวเราได้รับจักรยานครบ
เจริญพร ทางวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกายเนี่ยมีความตั้งใจที่จะสร้างเสริมเยาวชนให้เป็นเด็กเก่งและดี ส่วนวัดเนี่ยทำได้ในภาคของการสนับสนุน คือสนับสนุนในเรื่องของความรู้ในทางธรรมะ อย่างเช่นเรานำความรู้ทางธรรม ซึ่งอยู่ในหนังสือตำรามาแปลงเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเพื่อที่จะให้เยาวชนได้เรียนรู้ในส่วนของการซึมซับคุณธรรมจริยธรรมต่างๆ ในส่วนของการสนับสนุนเรื่องของขวัญของรางวัล ทางวัดพระธรรมกายก็ดำเนินการรวบรวมศรัทธา ทั้งคณะศิษยานุศิษย์ก็ตาม องค์กรภาคีเครือข่ายต่างๆ รวมแล้วกว่า สองร้อย องค์กรที่มารับของขวัญของรางวัลกันต่อเนื่องเป็นระยะเวลา เจ็ด ปีสำหรับของ Talk News ออนไลน์ที่ทำหน้าที่ในการเป็นพี่ที่จะแบ่งปันให้น้อง ก็ดำเนินโครงการมา หก ปี ซึ่งทางวัดก็มีความยินดีที่จะสนับสนุนเพื่อให้ของขวัญของรางวัลเหล่านี้ไปสร้างแรงบันดาลใจในการที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตให้กับเยาวชนในทุกชุมชนเจริญพร